อ่ะนั่งเลย มานั่งเลยลูกมานั่งตรงนี้
หนูมีเก้าอี้แล้ว
จ้า
อย่าโดนกล้องนะลูกนะ
อย่าโดนกล้องนะเพลินนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม นะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ก็ รำครั้งนี้ก็รำให้คุณสิริลักษณ์นะคะ สมยานามภักดี ได้แก้บน ก็ขอให้ครอบครัวคุณสิริลักษณ์เนาะ บุญอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะขอให้
สาธุสาธุสาธุ
เอ๊ะ สาวน้อย สาวน้อย
ทุกคนยืนเดี๋ยวดูมุมกล้องให้ยืนไป
อ่ะเออโอเคโอเค
เดี๋ยวจะหามุมกล้องให้สวยๆทุกคนเลย ข้างบนก็น้องบาบูก็วิ่ง
สี่
เราก็ดูนางรำไปด้วย
สี่ สี่สาม
ด้วยนะ
ตรงนี้พอดีไหม
โอ้ สี่สี่สองสี่สองสวย
ฮะ
หน้าสอง
เออหน้าสองหลังสี่จะสวย หน้าสองหลังสี่จะสวย
มาคนตัวเล็กขึ้นนะ
เสืออยู่
เจ้าขยับมานี่ เออพี่เสือก็เข้าโน่น
ไม่
ก็ถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมุมกล้องให้ก่อน
เปิดไฟตะเวนแล้วเหรอ
เออ อันนี้ของใครเนี่ยเครื่องเนี้ย
ของแม่ดา
ของแม่ดาทำไมมันเดือดเดียงด่างจังเลย
บอกมืดเลย ไม่หันมาล่ะ
โอเค พร้อม
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ตานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานบุกดานนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้องค์นั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเข่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ใครทำอะไรก็ทำนะ ไปวิ่งเร็วเอาตัวแต่งเอาตัวแต่ง
เออให้ดูแต่งให้ด้วย
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา ขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอบอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำ แต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกพำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงผ่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปอง อย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานผู้สิไว้แห้งด้วยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามเสายไฟให้โลกซาเทวดาก็ได้ย้อนออดอ่อนนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะข้างแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้าเมืองหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกห้านั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสง
สารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยน้อชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
อ่าทางโน้นก็วิ่งครบสิบรอบพอดี
ไม่รู้จะรำสามเพลง
เกินอยู่แล้ว คือสิบมันสมครบตั้งนาน
ตอนนี้บ่าวมืดก็วิ่งครบสิบรอบของพอดี เราก็รำครบสามเพลงพอดี เอาเดี๋ยวดูมุมกล้องให้
อ๋อ
ไม่ต้องห่วง
กดให้ไลค์นะ
อืม
มามา
เอาเอาสิบไฮไลท์เลยเหรอ อันนี้ของใคร เอาเรียกมืดมาขอบคุณเจ้าภาพด้วยกันเลยทั้งนั้นน่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพ
ไอลิ้นเร็วๆป้าจักรอบอะไรคะ
ไอรินมาขอบคุณด้วยแล้ว ไอรินได้กี่รอบ
ได้กี่รอบห้ารอบ
ไอรินไปไปวิ่งกับเป่ามืด
คนละครึ่งบ่
คนละครึ่งคนนี่
คนละอันนั้น
เอาหนึ่งสองสาม
ขอบคุณ
ค่ะ
ก็คุณสิริรักษ์นะคะ ก็แก้บนอะลำไว้พรสำเร็จแล้วนะคะ ก็ให้บอกมืดมาลำด้วยนะคะ
มา
ก็
มาวิ่ง
เออมามามาวิ่งหรือไปลำทุกทีเลยก็คุณเอ่อคุณสิริรักษ์เขาก็อ่าบนไว้ยังไงเราก็ไม่ทราบเนาะ
ครับ
อันนี้เขาก็ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้พวกเราลำนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ปากน้อยๆพูดอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
ขอให้เจริญรุ่งเรื
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนปลอดภัยไร้กังวล
อง เฮงเฮงรวยรวยปังปังโอ้มืดแล้ว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ้าวนะโมแล้วนะคะ ฟ้ามืดจังเลย
สวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ร้อยโทด้านใน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปเล่นวิ่งด้วยนะ
นะโม
สวัสดีค่
เมื่อกี้
ตัสสะ
ะ
นะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
แอดมินพูดพรเด้สวัสดีจ้า
สวัสดีนะคะ เอฟ ซี เอ้าแม่สุสนาสวัสดีค่ะแม่สุสนาปาดาแม่เองค่ะ
ดูกล้องไปด้วยเด้อ
วิ่งกี่ รอบคะวิ่งสิบรอบเนาะ
เกินเกินเกิน
เกิน ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าสามเพลง
เดี๋ยวปิดประตูก่อน
ขอบคุณนะคะ คุณโยนแขนบ้านในบ้าน
เป็นครั้งแรกนะคะที่วิ่งพร้อมกับลำแก้บนนะคะ คือบนไว้สองอย่างเนาะวิ่งกับ กับลำนะคะ
ลองพิมพ์ขึ้นมานะคะพี่โดน
เอ้า โอ้ยไม่ได้เอากุญแจลงมาแล้วนะพี่น้อง อะไรคะอะไรคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณคุณพี่นางนภานะคะ โห คนวิ่งข้างบน
โอ้ยฉัน
สู้สู้จ้า
เดี๋ยวฉันจะถ่ายภาพเดี๋ยวฉันจะถ่ายภาพเธอถ่ายภาพให้ฉันหน่อยดิ
บ่าวมืด สุดยอดอยู่แล้วค่ะเรื่องวิ่ง คุณธรรมนาดินนะคะสวัสดีนะคะ
เธอ
เอฟ ซี ทั้ง อ่าสี่สิบหกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราไปลงกันที่ รั้ว
คุณธรรมนาดินนะคะ เข้ามาให้กำลังใจประดาค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ คุณช่างบอยดาลิงนะคะ บอยดาลิงนะคะ ขอบคุณค่ะช่างบอยดาลิง คุณจรูพร
เธอซูมให้แบบใหญ่ๆนิดนึง
คุณจรูพรคุณจรูนนะคะ คุณจรูนไม่ใช่พรนะ
เอาเธอเอาออก
คุณ กลอยใจนะคะ คุณกลอยใจแม่ซูซาน่าแม่
ซูมให้แบบ
แม่ซูซาน่าเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่ซูซาน่านะคะ พี่นางนภาพี่นางนภา แม่ซูซาน่าสวัสดีค่ะ คุณยงทองนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอา ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพ
ต้องขึ้นไปเอากุญแจก่อนค่ะ รีบลงมาเลยไม่ได้เอากุญแจลงมา ค่ำไว ค่ำไวจังเดี๋ยว แม่ดาเปิดน้ำไว้เดี๋ยวปิดน้ำก่อน ปิดน้ำปิดน้ำ เดี๋ยวจะมากวาดใบไม้นะคะหาโอกาสก่อน หาโอกาสกวาดใบไม้ก่อน วันนี้ไม่ได้มาเก็บหญ้าเลยเนี่ย รอบลานองค์ปู่เนี่ย ไปทางนี้นะคะเดี๋ยวเปียกน้ำ เดี๋ยวเอาน้ำมาทางนี้ก่อนนะ คือเปิดน้ำใส่สวนไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้มัน ตรงนี้มันอะไรนะ ตรงนี้มันแห้ง เปิดน้ำ แถวนี้เขียวแล้ว แต่ดาวเรืองหมดอายุไปแล้ว อ๋อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ดาก็พาเดินจนมาเนาะ พี่นาคนภาคุณภาษาอังกฤษ คุณสุวรรณติดด่านครับนะคะคุณนาคนภานะคะ คุณภาษาอังกฤษแม่ดาขอลงไลฟ์ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวขึ้นใหม่ค่ะ คุณจันยานะคะ วันนี้ว่าจะพาน้องนำโชคไป ตัดไหม แต่ไม่รู้ว่า น่าจะไม่ทัน เพราะว่าหมอเขาไม่อยู่ ถ้าวัน ถ้าวันธรรมดานะเขาจะเปิดห้าโมง แต่ห้าโมงก็กลัวไม่ทันรำเนาะ ก็เลยยังไม่ได้ไป แต่ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เขาจะเปิดทั้งวัน ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ